อย่างนี้ว่าตะข่ายเนี่ยหมายังเรียบร้อยเลย
คนจะกิน
ลอยยาวตามไม่งูเลยมาเช้ามาโก
พี่มันอยู่มันอยู่มันเข้านี่เลยพี่เหรอ
เออเข้าในโง่ในบ่อเนี่ย
ผมเปิดไฟผ่ามาเฉยเลยนะกลัวทับ
แล้วงูป่า
ผมวนกลับไปรอบนึง
ไม่ใช่งูเลี้ยงนี่
ดุ
ดุนี่งูป่า
พอลงสะพานปูนประตูระบายน้ำขวาเลยนะ ข้ามสะพานปูนระบายน้ำข้ามมาก่อนแล้วก็ชิดขวาเลยตรงเข้ามา
ใหญ่มันเป็นงูป่าเนี่ยมันไม่ใช่งูเลี้ยงไงมันใหญ่ขนาดนี้มันอยู่มาตั้งนานอยู่ไหนมาเนี่ย
สะพานอ๋อเราลงสะพานปูน
ฮะ
ประตูระบายน้ำใช่ไหมที่ขวา
ลงรอบแล้ว
แต่ว่าก่อนที่จะเข้าฝันเนี่ยว่าเขาให้ปล่อยจะให้
ไอ้หายเลยใจเสียเลย
เขาก็มาดูเห็นงูอยู่ในกรงเอง จะให้หวยมาแม่ เจอกันแล้วเดี๋ยวดึง
อะไรยืดยืดแล้วก็วัด
ถ่ายรูป
นี่มีที่วัดด้วย
เราเพชรมาว่าวัดเนี่ย
มีมีมี
จะจับมันไหวหรอวะแต่ที่ใครจะ
เขากลัวหลายคน
โอ้ มันไม่มีพิษมันจะกลัวอะไรหรอกไม่ใช่งูเห่า
จะรัดนะพี่
รัดกัน
ไม่เหลือหรอก
กัดตาย
รัดเลย
ไม่ใช่ตรงมาเลยตรงมาเลย
แทงมันอ่ะ
ตรงมาสุดซอยยัง
ไปโดนต้นหางมันกรอบมันเนี่ย ไปเลย
อ๋อเข้าไม่ใช่ข้ามไปนี่ดิ
มันใหญ่อย่างเงี้ย
ถนนอ่าถนน
เคยได้ฟาร์ม
ซอยเลยแล้วจะมีซอยแยก
เล็กกว่านี้อีกฟาร์มอ่ะ
ตรงโรงงานที่ขวาง
งูหลามนะ
งูหลามไอ้งูหลามงูเหลือมพี่มันไม่มีลูกศรที่หัว
นี่หลามสีอย่างเงี้ยหลามให้เหลือมจะเหลืองกว่านี้
นี่หลามหลามดุ
หลามดุ
โดน
ไอ้เหี้ยเห็นหัวมันแล้วหัวมันใหญ่พอกำปั้นเรา
เปิดแล้วนะครับ เอานะ
ค่อยๆค่อยๆเปิด หลายๆคนจะช่วยช่วยจับ
เดี๋ยวไล่ทางนู้นดีกว่าครับไล่ทางนู้นให้ออก
มองหางมันสวรรค์
ดึงออกไหม อย่างนี้กินอิ่มแล้ว แต่ว่าเอากันนะเล่นขาเล่นขาเลยนะ เอาไหว
เอา ทำไม่ท่าไหม
มา
เอาช่วยดึง
แรงไม่แรงมันเจ็บ
ปล่อยปล่อยเดี๋ยวพอหัวมาปุ๊บก็ไล่จับตัวเลยพี่ ใครใครจับตัวได้บ้าง
ช่วยช่วยจับ
เอาไม่มีอะไรเราไม่มีอะไรเราแต่เอาหัวไม่หลุดหรอกแต่ตอนตอนเนี้ยมันคือว่ามันไม่มาเห็นไหมไม่มาเห็นไหม
ไม่มาก็ดึงเดี๋ยวต้องไล่
ขอโทษนะพี่นะขออภัย
ค่อยๆค่อยๆก่อน
ยืดตัวก่อน
มาเถอะมาเถอะไปเถอะไปเถอะ
ไม่ใช่บ้านแม่เอ้ย
มามา
ไปแล้วไปแล้ว
คอยดึงมา
เดี๋ยววางแผน
โอ้ยขนาดดึงไอ้โง่ยังไม่ขึ้นเลย
นี่ต้องจับไปด้วยเพื่อเพื่อกันไว้ อย่าพันแล้วเริ่มพันไม้แล้ว เดี๋ยวออกก่อน อ่าจับจับ
เฮ้ยมันมี
หางจับหางจับหางดึงหางไว้ดึงหางไว้มาแล้วมันอยู่นี่แล้วดึงหางไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตรงนี้เลย
ดึงหางไว้
นี่แล้วขอมันนี่ไงโอ้โหเห็นไหมต้องขอคู่นี่ไง
ดึงหางไว้ดึงหางไว้ดึงหางไว้ช่วยกันดึงขึ้นหลายๆคนดึงคนเดียวไม่ไหว
ต้องช่วยดึงดึงไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวมาตรงนี้
ขายหมดกับ
ให้รัดได้
ช่วยผมจับเชือกช่วยจับเชือก
รัดได้รัดได้รัด
ไม่เป็นไรเอาเข้าได้เข้าได้เข้าได้
เอาห่างเข้าเลยแล้วไม่ไม่วัดเหรอ
วัดเปล่า
วัดนอกเปล่าวัดไม่ได้
วัดเลยก่อนไปนี่ก่อน
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตัวก่อน
ไปไปไปปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนล็อกคออยู่แล้วไม่ไปไหนละเอาเก็บขายตัวออก
เยอะนะนะพี่เยอะนะคนจับเยอะนะ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เจ็บเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเขาเจ็บเขาดิ
เจ็บแล้ว
แล้วเรา
รัดคอ เข้าเนี่ยรอบปั่นเลยมอง
ใหญ่ตลับเมตรโทษนะ
ครับครับ
ยืดตัวก่อนถ้ายืดตัวปุ๊บเขาจะอยู่เลย
เรากลับด้านเลยพี่เอาขาไว้นี่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปู
หันละเขาไม่ยอมคายไงถึงจะต้องคายเขาไม่ยอมคาย
ไปแล้ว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 ออกแล้ว
เดี๋ยวว่าวัดจะจับ
อ่ะเอาข้าวดูกล้องดูข้าวดู
ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่าย
ดึงยาวเลย
เดี๋ยวขึ้นโอ้โหไม่ไหว
สี่เมตรหกสิบยาวกว่าประมาณห้าเมตรห้าเมตร
เอากระสอบไปแบ็คบิ๊กแบ็คเลยพี่
ห้าเมตรกว่า
ใส่เลย
สี่เมตรหกสิบ
ไปเลยนะ
เอาเราไปเลยให้มัน
ไปเลยนะ
คุณดูมือด้วยไม่เป็นไรกล้องไม่เป็นไร
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยนะเดี๋ยวหาเชือกผูกก่อน
ต้องรวบก่อนต้องรวบก่อน
รวบรวบปากถุงก่อน
เชือกนี่จะอยู่หรือเปล่า
มันลื่นเลย
โอ้โหเนี่ย
ฟังไหมแม่ต้องรวบรวบรวบเนี้ยรวบรวบเนื้อมารวบเนื้อมา รวบเนื้อได้ผูกเลย
อะไรขุดเลยห้าเมตรเลยเหรอ
ห้าเมตร
งูหลาม
เยอะสองคนกับพี่เขาเยอะยังไม่มาเลยถามเยอะแล้วกลับไป
สองคนน่ะมาไม่อยู่
ถอดไม้นะมาดิ
ห้าเมตรเหรอกี่มัดแล้ว
ใหญ่ขนาดเนี้ย
รัดเลยสองคน
ขับเข้าบ้านเนี่ยเจองูเนี้ยตัวตัวไว้เนี่ยจอดรอเกือบชั่วโมงอ่ะ
ใหญ่มากหัวหัวมันจะเล็ก ใหญ่มาก
เล็กสุดแล้วแต่จับ
ล็อกไว้ป่ะ
รัดจนหัว
ต้องรัดก่อนว่าจับ
ไปเอาของหัวก่อนมันเดี๋ยวมัน
เล็กสุดแล้ว
เล็กสุด จับมามีใหญ่กว่านี้ไหมเนี่ยพี่ มีใหญ่กว่านี้อยู่
ใหญ่นี่ใหญ่โน่
แม่งรัดมือใส่เขาทั้งคันเลย
มันดุมันดุ
ใช้เวลาติดนานมันดูแล้ว
มันดุมันดุ
โจกลัวงูตายพี่ งูเขียวหางไหมยังกลัวเลยเลย
ถอยหลังใส่เกียร์ถอยหลังให้ไวเลย
ยังไงต้องจับหางก่อนล่ะ
ผมจะเทแล้วนะ
เฮ้ย
มามาเยอะเลยพี่
เฮ้ยพี่เชือกรถทิพหายแล้ว
ใช้มือไหมพี่ต้องใช้มือล้างไว้
ก็ห้ามหัว
เฮ้ยหัวหัวแล้ว
ใช้มือ
จับหางเลย
ไม่ไม่ไม่ ไอ้ฟ้าเนี่ยเอามีอันปะเนี่ย
มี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 
ไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีไม้เปล่าไม้เดี๋ยวกดหัวให้
เราต้องจับไปเงี้ย
เดี๋ยวก่อนพี่พี่เขาไปเอาไม้มาให้แล้วพี่ไปเอาเชือกมาให้กันแล้ว มาสี่คนเมื่อกี้ถ้าดับเพลิงมาสี่คนอย่างนี้ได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 ้มันแน่
จะพุ่งนะจะพุ่งนะพี่
ไม่ใช่ไม้อะไม้มีไหมไม้
โจตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
เมียเมีย
พี่หยอยให้ดูดิ
พี่เขาเอาเชือกมาแล้วพี่เอามาแล้วพี่พี่เอามาแล้วพี่พี่พี่เอามา
ไปงานนะเนี่ย
มันถ้าต้องจับไปกันพี่มันจับไม่ได้
ตัวเงินตัวทองจับพวกเดียวกัน
โดนโดนอะไรฟัน
เป็นตัว
ปามึงเอามือจับเลย
ไม่ต้องลึกไม่ต้องลึก
อ่าโอเค
สองคนเลย
อ่ะอ่ะ
ตัวนี้พี่นะ
ต้องดึงอันนี้ออกมาต้องดึงอันนี้ออกมา
ดึงไปงูนะไปงูนะ
โจจับคอยกเลย
หลุดหลุดหลุด
นี่ไง
มึงมึงต้องมาทางนี้
ไม่มันมันพันนี่มันต้องมารอดข้างล่าง
พี่จับหัวได้แล้วพี่จับหัวเลย
พี่อย่างนี้เอาออกเลย
จับหัวไม่ไหวดึงไม่ไหว
ดึงไม่ไหวแล้วพี่
ดึงไม่ไหวแล้วถ้าจับหัวดึงไม่ไหวแล้วแรงแรงเยอะกว่า
มันม้วนต้องรอดมาข้างล่างเนี่ย
พันเดี๋ยวมันพันแล้ว พันแล้วนะ
พันแล้ว
แน่นนะไม่สุดนะเนี่ยเอามา ระวังนะระวังหลุด
หัวจะหลุดแล้ว
จะหลุดแล้วเดี๋ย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 ว
ไอ้ที่ระวังหลุดกางเกงจะหลุดหรือเปล่า
ไปดึงดึงดึงเชือกหลังให้แน่นดึงเชือกหลังให้แน่น
เอาคลายหนะครับคลายหน่อยครับ
มาออกตัวอีกรอบ
โอ้โหดูแมวเนี่ยมาหาอีกแล้ว
เอาคลายหน่อยคลายหน่อยหางแม่งยิงดึงแล้วเดี๋ยวนะ ต้องม้วนทางนี้แล้วครับเนี่ย
ไปเงี้ยเอาเอาเอาไปทางนู้น
เหมียวออกเหมียวเหมียวออก
เดี๋ยวไปชี้ฟ้า ไปเตรียมเตรียม big bag เลยเดี๋ยวเตรียม big bag เลย
เอายังพี่
bag มา ปล่อยเลยปล่อยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันยกใส่ใส่ big bag เลย
เอาหางเข้าเลยครับ ช่วยกันอุ้มเลยครับ
อุ้มเลยอุ้มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกมาเดี๋ยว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 เรียกมา
เรียกฝนมา
ไปรถด้วยนะ
เอาไป
บอกไม่เอาเลย
ครับ คือคือเมื่อตอนเช้าเวลาประมาณหกโมงเช้าเนี่ยผมก็ได้ลงไปในบ่อกุ้งที่ดัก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 กุ้งไว้ ทีนี้มันมันไปเจออะไรไม่รู้ซึ่งมันมันมันหนักอ่ะก็เลยลากลากเอาเอาเอาที่ดักกุ้งเขาเรียกว่าโง่ขึ้นมาขึ้นมากลายเป็นงูตัวใหญ่ขนาดใหญ่เราก็เลย ไม่รู้จะทำไงตกใจก็เลยต้องโทรแจ้งมูลนิธิโทรแจ้งส่วนต่างๆพวกผู้ มูลนิธิมาแล้วก็ พวกแพทย์ที่แพทย์ประจำตำบลที่ที่อยู่ที่นี่ซึ่งซึ่งเป็นทำงานเกี่ยวกับมูลนิธิมาช่วยกัน มาช่วยเอาขึ้นมาซึ่งโอ้โหเป็นงูที่ขนาดใหญ่ผมก็ไม่เคยเห็นว่าทำไมงูมันขนาดขนาดนี้ น้ำหนักก็น่าจะประมาณสักร้อยโลนะก็เป็นงูที่น่ากลัวขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาช่วยกันอยากเอาไปเขาไปอยู่ที่อื่นไปปล่อยที่อื่นเพราะมันอันตราย